น้องเหม่ยหลิน Level หนึ่ง Advance นะคะ สามสิบเอ็ด ลดห้า เพิ่มเจ็ด ครอบครัวของเจ็ดค่ะเหมย เพิ่มเจ็ดลูก แล้วอย่าลืมใส่ เซตศูนย์ตอบ
สาม
สามสิบสาม ถูกต้อง ต่อไป สิบเจ็ด ลดเจ็ด ลดหนึ่ง เซตศูนย์ตอบ เก้า ถูกต้อง ต่อไปนะคะ สามสิบ ลดหก สอง เซตศูนย์ตอบ สามเท่าไหร่ ยี่สิบหก ไม่ใช่หรอ ดูดีๆ อ่า ต่อไป ยี่สิบ ลดสอง เพิ่มหก เซตศูนย์ตอบ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ ถูกต้องค่ะ ต่อไป สามสิบเอ็ด ลดแปด เพิ่มเจ็ด เซตศูนย์ตอบ
สามสิบ
ถูกต้องเก่งมาก